Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube M Ford for You Channel One for M อยู่ตอนนี้นะคะ แล้วยังไม่ได้กด Subscribe แล้วก็ยังไม่ได้กดกระดิ่งติดตามนะคะ รบกวนลูกค้าเข้าไปกด Subscribe แอมด้วยนะคะแอมสัญญาว่าจะเอาคลิปรีวิวรถสวยๆ มาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกัน อย่างเช่นวันนี้นะคะมีโอกาสได้แต่งรถส่งมอบให้ลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะคะ
Okay.
มาในรถรุ่น XLT นะคะ เรามีจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดสีดำคันนี้นะคะ แอมแต่งสไตล์ไหนให้กับลูกค้าบ้างนะคะ บอกได้อย่างเดียวว่าหน้าเหล็กมาอยู่ในช่องของเราอีกแล้วนะคะ ลูกค้าอยากได้รถรุ่นไหนนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาใน ไอ ดี ไลน์ ของแอมได้เลยนะคะ แอม Ford for You Channel One นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถแต่งคันนี้ แต่งออกมาได้สวยดุดันขนาดไหนนะคะ
Okay.
โอเคสำหรับชุดแต่งที่แอมเกริ่นเบื้องต้นนะคะ ชุดแต่งทั้งหมดแอมแต่งให้ลูกค้าฟรีๆนะคะ ไม่มีชาร์จค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ ลูกค้าก็ยังได้โปรโมชั่นรับสิทธิ์แต่งฟรีคันนี้อยู่ดีนะ เห็นเด่นชัดอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นเหล็กของ HAMER นะคะ ตัวนี้ HAMER แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มีการการันตีรับประกันภัยเข้าไปในประกันภัยชั้นหนึ่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ เหล็กแท้ทั้งหมดนะคะ เหล็กตันทั้งหมดนะคะ เรียกลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงตัวกระจังหน้าที่เป็นสีเงินเงาทั้งหมดนะคะ อันนี้แอมเปลี่ยนยกเซตให้ลูกค้าเช่นกันนะคะ เปลี่ยนเป็นตัวกระจัง เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำล้วนทั้งหมดเลยนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้เป็น Black Edition อีกคันหนึ่งในช่องของเราเลยทีเดียวนะคะ สกู๊ปฝากระโปรงค่ะ สกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้เป็นทรงสูงนะคะ เป็นทรงแรดนะคะ ที่เต็มฝากระโปรงเลยนะคะ จะเรียกได้ว่าสวยดุมากนะคะ เข้ากับตัวชุด HAMER หน้าเหล็กของเราเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ครอบไฟหน้าตัวนี้ใส่ให้เพิ่มอยู่แล้วนะคะ ตัวซุ้มล้อ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะคะ ไม่มีหมุดอ่าเป็นหมุดหลอกนะ เป็นหมุดหลอกไม่มีการเจาะทำลายชุดสีตัวรถใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะคะ รวมถึงแม็กยางอ่ะแม็กยางตัวนี้ก็ไฮไลท์เช่นเดิมค่ะ เป็นแม็กของอ่าลายหกก้านนะคะ รวมถึงตัวยางยางเป็นยางของ Maxxis Bravo เจ็ดร้อย เนาะยางสุดฮอตยอดฮิตอีกเช่นเดิมค่ะสำหรับตัวชุดสีทั้งหมดนะคะของ XLT จะเป็นสี เงินเงานะคะ อันนี้แอมเปลี่ยนเป็นสีดำด้านให้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าดูรอบๆรถไปเรื่อยๆนะคะ รวมถึงสติกเกอร์ลายกราฟิก ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกออกแบบเองนะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สามสิบ ลาย หรือลูกค้าจะออกแบบเป็นชื่อของสามีสำหรับภายในนะคะ เปลี่ยนจากเบาะผ้าทั้งหมดเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าเลือกเดินได้สีแดงนะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดสี่สีนะคะ ได้ดำได้แดงได้สีน้ำเงินหรือว่าได้สีขาวนะคะ ภายในเป็นจอขนาด แปด นิ้ว นิดนึงจะเป็นตัว roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ตรงนี้เป็นตัดสีแดงให้ด้วยนะจ๊ะ ใช้งานได้จริงนะ บรรทุกได้จริงนะคะ มีมือจับนะคะสำหรับมัดของ ด้านหลังตัวนี้ก็เป็นเป็นชุดที่เราคืนให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ ไม่มีการเก็บไว้นะแม็กไลเนอร์คู่ตัวโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวดาบหลัง ดาบหลังเบ้ากันรอยครอบมือเปิดนะคะ แล้วก็ตัวไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งที่ลูกค้าเลือกมานะคะ จะเป็นตัวโลกันชนท้ายเหล็กของ Outlander เช่นกันนะคะ มีห่วงรัดคิ้วให้ มีไฟสองไฟกระบะให้ แล้วก็เซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดยังคงไว้ให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านหน้าค่ะ เป็นไงบ้างนะคะสำหรับชุดแต่งของเจ้า Ranger XLT คันนี้นะคะ เรียกได้ว่าชุดแต่งสุดหรูนะคะ แล้วก็มีการันตีรับประกันภัยเข้าประกันภัยชั้นหนึ่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ อยากได้ข้อเสนอไหนทักเข้ามาหาแอมได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จองออนไลน์ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เข้าบัญชีบริษัท Ford Auto Gallery อย่างเดียวนะคะ ไม่มีเข้าบัญชีเซลล์นะ และอีกฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่รับราชการนะคะ หรือลูกค้าที่เป็นซัพพลายเออร์ของ Ford นะคะ ลูกค้าก็ยังได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเช่นกันนะคะ รีบทักเข้ามาหาแอมเลยนะคะ โปรเดือนพฤศจิกายนนะคะ เรียกได้ว่าสุดฮอตยอดฮิตมากๆนะคะ โปรส่วนลดเยอะมาก เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ